และวันนี้ผมมากับเม็ดส้มทั้ง 4 นะครับผมนี่ทุกคนอย่างเท่ครับเซเนียลเม็ดส้ม tulen เม็ดส้ม ดีแลกเม็ดส้มและ Wukong เม็ดส้มและ hayate มาจากไหนครับเนี่ยไม่มีเม็ดอะไรเลย วันนี้ผมได้เชิญเม็ดส้มทั้ง 4 ท่านมาจอยใน stream นะครับผมมาดูกันนะครับว่าเม็ดส้มทั้ง 4 ท่านเนี่ยจะสามารถแบกกิตงายที่เล่น hayate ที่ไม่มีเม็ดเลยได้หรือเปล่านะ แล้วผมลำเลย dash หลบโอ้โหแม่งเอ้ยถ้ากูหลบได้มึงตายแน่บอดัม ละใครต่อละลำแม่งเลยครับผมแล้ว flick ด้วยครับจังหวะนี้แบบดิจิตอลและเมเซเนียลลงแล้วผมเอาวันเดอร์แม่งจริงแม่งเอ้ยมันเอากูนี่หว่าไม่ได้เอากูไม่ได้เอามันมันเอากู เฮ้ยดิฟออกซ้ายเฮ้ยเฮ้ยสองก้อนว่ะยังไงดีแลกโอ้โหไม่มีก้อนที่3แล้ววูคองเชิงหนาเตอะแล้วแม่งหลบเหมือนกันวินวอล์กไปหนึ่งทีทุบสวนด้วยเฮ้ยเหี้ยเม็ดส้มกูโคตรตึงไอ้สัสครับ บอกเลยว่าตื่นเต้นมากนะครับเนี่ยเม็ดส้ม4คนอ้าว นี่ก็มีผมคนเดียวนะครับที่เป็น rank con แต่ในทีมก็คือแบบ70ดาวบวกๆนะ อ๋อเดี๋ยวจะบอกทุกคนอีกอย่างหนึ่งนะครับเซเนียลคนนี้เขาขิงไว้นะครับผมว่าเขาติดเม็ดส้มมาแล้ว18เดือนนะครับผมเรียกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่วันที่1เขาบอกอะ ตอนนี้ผมขี้โม้เยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าผมจะโดนไวโอกับบอดัมงัดเอานะเดี๋ยวมัน chain CC แล้วผมตายอ่ะ เขายืนกัน2แล้วดูสไตล์การเล่นของเขานี่เซเนียลเขาไม่เลี้ยง carry นะครับผมน่าจะหาเวล4มั้ง เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลตัวเองนะครับด้วยความเป็นธรรมชาติของ hayate กูไม่สามารถสู้ไวโอได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนีครับผมช่วยคนอื่นฟาร์มดีกว่า โอเคมันจะเวทตัวเล็กเราครับช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคา นี่ไงโดนเหยียบไปทีนึงเป็นไงล่ะพลังเม็ดส้ม มันจะเอาคลิปเล็กครับผมอยากดึงออกมากเลย ไม่ให้72 บาท แล้วเพื่อนผมมาดีแลกเม็ดส้มเซเนียเม็ดส้มเหยียบใส่เบลดัมเบลดัมไม่มีเม็ด คลิปหนึ่งตัวตัวนี้ต้องเป็นของเรา เขาน่าจะลงสวยมากอะเซเนียลแบบเม็ดส้มมาแล้ว18 เดือนมันจะ10 ซีซั่นอะไรของกูเนี่ยช็อตลงสำคัญสำคัญนี่บอกเลยนะครับว่าไม่พลาดแล้วจังหวะนี้ดีแลกผลักเข้าไปไวโอ flick แล้ว tulen เม็ดส้มมาเปิด first blood ไปก่อนแล้วยังไงจะตามไหลไปที่ไวโอหรือเปล่ามันเก็บยาไม่น่าตาย ฟาร์มกันยังไหวเล่นกันยังดี โดนไปสิครับ first blood มังกรตัวนี้เสร็จพวกเราแน่นอน อันแน่ ขู่เว้ยนี่ไงอ้อยมาว่ะเฮ้ยทำดีแลกเม็ดส้มเหรอเซเนียลเม็ดส้ม ยังไง จะตายหมดเลยเปิดกรเลยครับผมจังหวะนี้ ผมจำได้ว่าไบโอมันเสีย flick ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเจอกัน ก็โดนไปดิครับ hayate เม็ดส้มไม่มีเม็ดครับล้อเล่นขี้โม้ไปงั้นแหละอ๋อเงิน 1,600แล้วครับผม อย่างรวยอะ hayate ตัวนี้ หน้าผม อีบอดัม นี่โดนไปดิ อ้อยมา มาดิ tulen ผมดักนะ ผมว่าเขาเล่นแน่เลยแต่เรามีเซเนียลอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ถ้าโดนไปดิ ครึ่งหลอดนะ อ้อย ulti แล้วครับผม แล้วผมขู่จัดแล้วอ้อยโหนมาอย่างนี้เหมือนจะตีเลสหรือเปล่าไม่ใช่อุ้ยบังอาจ
The stronger the vanguard.
กดเหรอ วูคองไม่ส้มโดนวันเดอร์ว่ะแต่ก็แค่ต้นเกมแหละอันนี้ผู้หญิงเล่นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะวูคองอะ ข้างบนผมมาแล้วครับ4 นาที
Death is closer to those who ask for more help.
โอ้โหเยอะจัด เชี่ยลีเลียมันช่ำด้วยดินี่ไงกลางโล่สวนไปด้วยเป็นไงล่ะ งัดไปแล้ว ผมตี ได้แค่นี้พอก่อนเดี๋ยวโดนหูบชิปหายโดนหูบน่าจะต้องบังจังหวะนี้ทำยังไงดีเซเนียลจะไม่ได้ลงอ้อไม่นะดีแลกเม็ดส้มกูไปแล้ว พอก่อนไหมครับถอยก่อนถ้ามันมั่วเดี๋ยวผมรั่วให้ ลำโอ้โหลำฟิกแล้วกูมีเซเนียลลงแล้วไวโอยังไงมันน่าจะโดดเส้นนี้เพราะฉะนั้นผมปาโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันมีอันติไหมเนี่ยไม่ตาย เสียงเกมค่อยๆหายไปทีละนิด โอ้ชิตอ้อยมา ผมไม่มีสมาธิเล่นเลยอ่ะผมกำลังจะโดนโอ้เชี่ย โอ้น่าจะปล่อยตายเสียงเกมหายไปทีละนิดจริงๆนะครับเนี่ย ไม่นะความเงียบกำลังเข้าครอบงำ โอ้ไอ้3,200นะครับแต่ tulen ผม3,400ว่ะ
Compassion is reserved for the strong.
อันนี้เขาน่าจะรู้แล้วนะครับว่าสลับเลนมันเป็นธรรมดาของ rank Supreme นะครับรู้หน้าที่เฮ้ยแต่เขาจะเอาก่อนวะ ต้องรอดู แล้วผมลำเลย แดชหลบโอ้โหแม่งเอ้ยถ้ากูหลบได้มึงตายแน่บอดัม แต่มันต้องรูดให้ไวโอตายก่อนไงมันถึงต้องหลบอ่ะ ผมไม่ตายสักทีนะครับผม เลยครับเราจัดเมลกาเอทครับเพื่อเพิ่มความถึกให้กับร่างกายของ
The stronger the vanguard.
เรา และรีบเคลียร์ล่างเพื่อให้ไวโอมันเสียตังค์ให้มากที่สุด แต่ถ้าเรารวย กว่าไวโอ เราก็จะกดมันยับยังไงล่ะนี่ไงกูกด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 แล้วกูปาแล้วยังไงอ้อยมึงไม่ ulti จริงใช่ไหม ulti ว่าวแต่โดนเข้าไวโอและลิเลียน่ายังไงกูปา โอ้โหไม่เหลือเอานี่ไงสัตว์ดีแลกเม็ดส้มเป็นไงล่ะไอ้น้องมึงจะคิดว่าจะหลบเลี่ยงจากการฉีดของดีแลกเม็ดส้มของทีมกูได้อย่างนั้นเหรอ
To live again, or to die. There is no other option.
เล่นหมดเงียบครับโอ้โหแล้ว tulen ผมแม่งฟาร์มโคตรไวใช่ไหมเม็ดส้มเฮ้ยไม่นะ นี่ไงหลบ ulti เบลดัมโชว์แบบดิจิตอล ขอคลิปด้วยครับอยากเป็นเศรษฐี ตรงกลาง2ตัวผมมีวูคองเม็ดส้มอยู่นะครับนี่แล้วผมมีรัมฟิกเกอร์ด้วยผมก็จะถึงแล้ว ได้เคลียร์ wave เฉยๆ แล้วผมได้บูไงช็อตนี้ มันมาแล้วเดี๋ยวเข้ากินง่ายกูลำเลยละกัน สลิกสติงครับ จังหวะนี้เหมือนอ้อยจะมานะครับผมเพราะฉะนั้น ดูเบลดัมแล้วตอดไปก่อน1ทีเอาไปครับ 30% ครับพี่ แดดอีก1ทีโลภมากชิบหายโอ้โห 50% โคตรตึงครับฮายายังไงอ้อยเม็ดส้มโอ้โหอย่าแล้วเราเมเซเนียลเม็ดส้มลงอย่างสวยแล้วผมสวนยังไงเหยียบโดนด้วยปาเรากระจายเข้าไปแล้วโดนจังหวะนี้รีเกมเลยครับผม พี่มาแล้วน้อง โอ้โห ตายทีเดียวนี่เงินไวโอเลตนี่นำผมเลยนะครับเนี่ยนำไปตั้ง300เลย ตัดแดงเลยครับจัดไปครับผมโอ้นี่ไงครับผมเม็ดส้มนี่ไงเราไม่ต้องทำอะไรเม็ดส้มก็จัดให้ ละอ้อยยังไงเจอเซเนียลเม็ดส้มกูขู่หรือเปล่าอ้าวคุณบังอาจทำลายเม็ดส้มของคุณคุณต้องแลกด้วยชีวิตนะครับผมบอกเลยว่าคุณจะต้องติดเฮลกาเอ็ดและคุณติดสลิงและผมไม่กลัวตายผมมีเพื่อนผมมีเม็ดส้มพวกคุณจะต้องหนีตายจากผม ดาบพลีมาแล้ว ฟาร์มกันไวจังวะดูเป็นเม็ดส้มแป๊บเดียวแม่ง 8,000 แล้วอ่ะ หุ้ยเอ้าเซเนียลครับโอ้เฮ้อ มันดักผมนานมากเซเนียลลงไม่ทันอ่ะมันเร็วเกินไป รอบนี้ถ้ามีแค่อ้อยผมว่าผมไม่น่าตายครับ เซเนียลอาจจะลงให้ผมทันถ้าจะผมจะตายผมน่าจะตายลีเลียเนี่ยแหละครับมันน่าจะเบิร์ดผมตายเลยนะตรงนี้ยังไงบุคของทุบโบะโบะโบะนี่คือพลังของเม็ดส้มทุบแรงกว่าทุกคนที่ผ่านมา ผมน่าจะต้องถอดป้อมบนออกก่อนนะครับ เพื่อความได้เปรียบของทีม3 ทีพอเอาตรงนั้นมีไฟว่ะ เฮ้ยนี่แหละเม็ดส้มกูไปแล้วแล้วจังหวะนี้ยังไง เหลือกัน4คนวูคองกูเปิดก่อน โอ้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 ช่วยผมด้วยตัวเล็กเม็ดส้มโอ้หนีตายหนีตายชิบหายกันหมด ชักไม่ดีแล้วฝั่งตรงข้ามมันก็เล่นเป็นนะครับเนี่ยเราจะมีเม็ดส้ม เราก็ต้องแบกให้ได้เหมือนกันเพราะเราเป็น carry ถ้าเราเล่นไม่ดีเพื่อนก็อาจจะแพ้ได้ กลาง3ตัวมี dark มาด้วยวันเดอร์มีดาบแดงหรือยังยังไม่เกิดด้วย ไม่เกิดครับผมผมน่าจะต้องมาช่วยเพื่อนเคลียร์กลาง เคลียร์แบบชิวๆอ่ะ แล้วมันม่วงอีก1ตัว โอ้โหมันแรงจัด สไตล์เขาเล่นนี่คือเซเนียลไป split และบูคองไปไฟอ่ะ ผมว่าใช่แน่ๆเลย เซเนียลนี่เงินเยอะกว่าดีแลกอีกนะครับเนี่ยหาตังค์รัวๆนี่คือสไตล์ของผู้เล่นเม็ดส้ม18 เดือนติดนะ กอดขึ้น ผมไปฆ่าอ้อย น่าจะทัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกูมาฆ่ามึงแล้วไอ้จะหนีไปไหนติดสโลหนึ่งทีแล้วตรงนั้นมี tulen รู้หรือเปล่า โดนหรือเปล่าครับจังหวะนี้มีลีเลียดักอยู่ตรงนี้ภูเขาทุบป้อมเรียบร้อย แบ่งงานกันดีจัดพลังเม็ดส้ม ไม่เกี่ยวหรอกครับมันอยู่ที่หน้าที่ จังหวะนี้ไขครับปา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  ละไขต่อละลำแม่งเลยครับผมแล้วฟิกด้วยครับจังหวะนี้แบบดิจิตอลแล้วเมเซเนียลลงแล้วผมเอาวันเดอร์แม่งจริงแม่งเอ้ยมันเอากูนี่หว่าไม่ได้เอากูไม่ได้เอามันมันเอากู ช่วยด้วยครับโอ้ยซื้อเคียวไม่ได้ผมตาย อ้อยมาวูคองกูแตกปะเนี่ยเฮ้ยดิบออกซ้ายเฮ้ยเฮ้ยสองก้อนว่ะยังไงดีแลกโอ้โหไม่มีก้อนที่3แล้ววูคองเชิงหนาเตอะแล้วแม่งหลบเหมือนกันวินวอล์กไปหนึ่งทีทุบสวนด้วยเฮ้ยเหี้ยเม็ดส้มกูโคตรตึงไอ้สัสอยู่ตรงนี้กันเต็มเลย
To live again
สวัสดีอ้อย
die.
เอาเซเนี่ยลงผมหน่อยครับพี่โอ้ผมติดเคียวอ่ะผมจะตาย ขอบคุณมากครับอุ้ยเพื่อนไฟโอ้โหนี่ผมไม่ทันทำอะไรเลยครับเนี่ยเพื่อนกูแบกยับวูคองโอ้โหไปโอตายอีก โอ้โหยังไง เซเนียลและดีแลกและ hayate จะทำอะไรได้หรือไม่ และเซเนียลกูเคาะจริงเซเนียลกูเอาแม่งจริงผมมาเพื่อโยนครับ แล้วเม็ดส้มกูจัดให้ไงคือเกมนี้ผมกะให้เม็ดส้มแบกเต็มที่เลยนะเนี่ยไม่มีซีนกูเลย แล้วจังหวะนี้วูคองไป split บนนะครับผมมีเกาะเกิดด้วย อ้อยโผล่ล่างผมว่าอ้อยไม่น่าไหวนะกับวูคองผมว่าวูคองตัวนี้โคตรตึง ไม่ไหวหรอก ของจริง แต่ hayate ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะเกมเนี้ย เหมือนมาเดินเล่นอะ ให้เม็ดส้มเขาแบก เก็บ stack ไว้ tulen เล่นหน่อยครับโอเค ยังไงก็ลุม2อยู่แล้วให้วูคองไป split บนก็ได้เรามีเซเนียลไง มาครับเปลี่ยนแผนนะผมจังหวะนี้ให้เซเนียลมาโซนส่วนวูคองไป split ตรงกลางก็เก็บไว้เพื่อนเล่นนะครับผมว่าผมไป split ตบดีกว่าไหมบ้าเนี่ยให้วูคองเขาไปทำเสียงเกมผมกำลังจะหายไปอีกแล้วครับมันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย การโผล่สองแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยข้างล่างมันจะซัดแล้วพอมันจะซัดวูคองกูก็จัดให้ ลงไป dance หนึ่งแล้วมีดีแลกอีกหนึ่งตัวจะรอดได้อย่างไรมีเซเนียลซ้ำอีกหนึ่งทีลีเลียนาแถมอีกหนึ่งโอ้โห hayate เดินเล่นกำลังมาถึงครับผมอยากทำผลงานบ้างให้ผมได้โชว์ลำลำลำฟิกลำฟิกฟิกหายไปเลย มีเคียวซื้อไม่ทันตาย กูตายวูคองแบกปั๊บโบะเบะปะโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ เอาหมดยังไงสลับเคียวไหมทุบทุบปั๊บโบะโอ้โหไอ้กูโคตรโยนเลย อ้าวทำไรทำไรไปรุ่นทำไร ทำไรไปรุ่น 19,000ยกปุ๊บลำโอ้ยอะไรวะเนี่ยติดอะไรอ่ะ มาเดอร์ตาย เซเนียลลงผมสวยจัดแล้วผมมาจังหวะนี้ ไบโอจะตายผมไม่ได้ยินเสียงเกมผมจะตายจริงนะครับเนี่ยโอ้มันเอามันหมดเลยอะไรกันครับเนี่ยผมโคตรมั่วเลยแต่ team fight ชนะเฉยอ่ะไอ้เหี้ยพลังเม็ดส้มได้ dark ก็ไม่สามารถทำให้ชนะนะครับผมบอกเลย เสียงเกมกำลังจะหายไปอีกแล้วรอบนี้คุณเซเนียลเขาลงให้ผมสวยแต่ผมจับภาพไม่ทันเลยว่าเพื่อนทำอะไรกัน จบบ้านดีกว่าครับเดี๋ยวแพ้ถ้าแพ้ก็แพ้เพราะกูเนี่ยแหละ ดอนมันเดวูคองเม็ดส้มลำลำลำฆ่ามัน ก่อนที่เสียงเกมจะหายไปหมด ขอบคุณเม็ดส้มทั้ง4คนที่มาแบกนะครับ รู้สึก ยินดีมากๆเลย ถ้าไม่มีทั้ง4คนนี่ผมนี่น่าจะแพ้ไปแล้ว ปกติแบบจะแบกลูกเพจนะอันนี้คือแบบให้เม็ดส้มมาแบกแทนสุดยอดครับผมโดยเฉพาะวูคอง โคตรโหดอ้าวเหรอชนะ15ตาติดคะแนนอันดับที่5กูทำอะไรเนี่ยเกมเนี้ยมาเดินเล่นหรอ damage กูอยู่ไหน 17% เม็ดส้ม4คนเรียงกันอย่างสวยงาม